เฮีย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาเล่นเมกาเมกาเอ้ยรถถังเมกา มันจะเฟี้ยวเปล่า ประเทศมหาอำนาจเอ้ยแต่ว่าสมัยนั้นมัน ก็น่าจะเป็นมหาอำนาจแหละ เอ๊ะมันไม่ไม่มีคนละตรงนี้ ผมจะเข้าเอ้ยมันมีแล้วอ้าว ได้อยู่ <laughs> not bad เอ้ยแต่คนจีนเยอะมากเลยนะ โอ้โหไม่ได้วะผมต้องขยับเข้าไปข้างหน้า ต้องเล่นตรงนี้ ถอย ถอย เฮ้ยปืนผมต่ำไหมปืนผมก็ก็ต่ำแหละ ไม่ได้ยิงไม่โดน ถ้าประมาณเนี้ย ถ้าประมาณนี้โอ้ประมาณนี้ก็ไม่ได้เหมือนเดิม มันไม่เห็นใช่ปะ อืม นี่มาสงคราม สงครามอะไรกันเนี่ยไม่ได้รถผมไม่สูงพอ เอ้ยเหลือผมคันเดียวแล้วปะ แล้ว Panther มันไม่ใช่ Panther ปะ Panther ปะเนี่ย เฮ้ย cover หน่อยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเยอะจัดเฮ้ย มาหน่อย มาหน่อย โอเค อืมผมไม่ออกนะมันเล็งผมขนาดนี้ผมไม่ออกหรอกนะ โอ้โหใครจะไปออกหรอพี่ชายเล็ง เล็งผมขนาดนี้ ไอเนี่ยพอยิงได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยมันสโมกหมดเลยอ่ะ เอ้ยผมอยู่ในผมอยู่ในนี้ผมอยู่ในนี้ไอ้หนู เฮ้ยเพื่อนผมมาละเพื่อนผมมาละ ผมต้องรอก่อน คนเราใจยังจะเล่นไอ้อะไรนะ พูดอะไรนะ จะทำงานใหญ่จะต้องนิ่งเออ ผมผมหน่อย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยมันยังหันกระบอกปืนหาผมอยู่เลย เพื่อนเริ่มเก็บแล้วนะไอ้นี่มันเอาผมอย่างเดียวเลยเฮ้ยมันไม่มี มันต้องโดนคนอื่นยิงบ้างเฮ้ยพี่ชาย พี่ชายเองจะเอาแต่ผมมา โดนผมโดนพวกผมเก็บโดนเพื่อนผมเก็บไอ้นี่อ่ะไอ้นี่แล้วไงอ่ะนี่ อะไรวะ อะไรวะ อะไรของกูเนี่ย โอเค ถือว่าผมเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นผู้สังเกตการณ์ที่ดี เออ ถึงเราจะไม่ได้ค่าสักคิวก็ได้ ถึงเราจะไม่ได้ค่าเลยสักคิวนะ เฮ้ยแต่ว่ามันเยอะจริงนะ smoke มัน เอ๊ smoke มันเยอะจัด เพื่อนเราตรงไหนอะ ผมมาละ ข้างหน้า เยอะจริง เยอะจริง เอ๊ะผมต้องซ่อมอะไรอะ อ๋อ ซ่อมปืนด้านบนเหรอ ไม่เอาละ smoke ยังไม่หายเลยอะ เครื่อง โอ้ เครื่องยังใช้ได้อยู่เลย มันจำเป็นไหมที่เราต้องโผล่ไปเยอะขนาดเนี้ย โอ้ตายแล้ว ตรงนั้นตายแล้ว โอเค ใครมันเสียงตืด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 อยู่หลังผมเนี่ย เหมือนจะเห็น ยิงเช็คไป โอ้ย โอ้ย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 ยิงแบบตาบอด ยิงแบบตาบอด โอ้ฝ่ายนู้นงงแล้ว มันต้องมาโผล่ตรงนี้ดิ ผมเห็นปะ ไม่เห็นสองคันเลยจะวัดไหมล่ะ วัดก็ขยับ วัดก็ขยับ มันหนา มันหนาจริง ผมไม่รู้ต้องยิง Panther ตรงไหนอะ Panther แม่งด้านหน้าแม่งหนาจัดโอ้แล้ว Panther นี่ด้วย เฮ้ยแต่ผมว่าผมผมก็แบบช่วยเพื่อนอยู่ แต่มันต้องเจอของจริงอย่างนี้ไง นี่แต่ของจริง โอ้ย bomber ของจริงคือ bomber ต่างหากของจริงไม่ใช่รถถังหรอกนะ โอ้ยแม่ง fighter jet เหรอไอ fighter เหรอ มาดิ ไม่กลัวหรอก พวกแกมันก็เด็ก เด็กน้อย สรุปผมโดนยิงตายตรงนี้ แย่จัด เอ้ย เอ้ย แล้วผมให้มันบินไปก่อน โอ้โห พี่ชาย แตกหนึ่งสวยพี่สวย อีกสักอีกครึ่งนาทีครึ่งนาที ผมต้องแบบทำไงวะ จะ จะแบบ เออ ก็มาบอกว่าจะตีแบบตีโค้ง ตีโค้ง เอาใครดี เอาคนนู้นดีกว่า ที่มันอยู่ เอ อ่ะ เออ เนี่ยแหละ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ เอาเนี่ย เอาเนี่ยที่มันอยู่ A เนี่ย เอาว่าอย่างน้อยก็ต้องได้ เอ้ย แต่มันขับรถเร็วนะ แม่งเอ้ย เลือกเป้าหมายผิด ไม่เป็นไรครับทุกคน ตุ้ม โอ้ เสียงระเบิดละ ไม่ได้ละ คืออย่างนี้คือมิสละ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เฮ้ย แต่ผมภูมิใจมากเลยเมื่อกี้ ผมยิง missile แบบให้ฆ่า missile ได้ ปกติผมฆ่าได้เฉพาะแบบ โอ้โห ปากกระบอกปืนแตก เฮ้ย อะไรข้างหลังผมเนี่ย มันเฟี้ยวเกินไปแล้ว ปกติผมฆ่าได้เฉพาะแบบพวกอะไรอะ บอมแบบระเบิดอะ เออ ระเบิดแบบ ระเบิดเลยอะ ไม่ใช่แบบ missile อะ missile โห ผมไม่ได้ฆ่าคนเลย ไม่ฆ่าไปสอง เกิดมาหน่อย เกิดมาหน่อย ให้พี่ได้ยิงหน่อยน้อง เอ้ย แล้วมัน อะไรวะ ทำไมกระสุนมันสวยจัด ผมเข้า A นะ เมื่อกี้มีตัวหนึ่ง น่าจะเป็นเคลื่อนที่เร็วอะ เนี่ยซากเครื่องบินผมเอง <laughs> เหี้ยจัด อุตส่าห์เสียสละเลยนะ เฮ้ย มันไม่มีแต่นะ โอเค เพื่อนเข้ามาละ ผมก็เข้ามาละ เมื่อกี้ไม่อยู่ตรงเนี้ย แต่น่าจะหาละ หาไม่เจอ คันสุดท้ายแล้วปะ เราชนะแล้วปะ ชนะแล้วทุกคน จี จี ครับ จี จี แบบที่หนึ่งที่สองกับ จี จี อะ แต่ผมแบบ ฮะ อะไรกัน ผม ผมแค่ติด ติดเขามา โห ดูดีทุกคน ผมเกลือเกลือ ผมเกลือเกลือ โอเคครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย